สวัสดีครับผมบุ๊กนะครับจากเรื่องใครคือ..อองชองเตครับผม
สวัสดีครับฟอสครับ Enchante เหมือนกันครับผม
แล้ว Enchante ลองแบบเล่าเรื่องย่อๆให้หน่อยได้ไหมว่ามันเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับอะไร
อืมอองชองเตผมแล้วกัน
อืม อ่ะ
คือ Enchante นะครับ จะเป็นเรื่องของทิว
อืม
ทิวอะครับเป็นเด็กที่จบมาจากฝรั่งเศสครับผมแล้วก็ต้องมาเรียนต่อที่ไทย
อืม อืม
ซึ่งระหว่างที่เขามาเรียนต่อที่ไทยอะครับผมเขาไปหลงรักคนที่อยู่ในหนังสือ
อืม
ซึ่งให้นามปากกาว่า Enchante
อ่า
โดย โดยทิวเนี่ยพอหลงรักปุ๊บ มันเป็นการหลงรักคนคนหนึ่งอะครับที่แบบว่า
อ่า โรแมนติก
ใช่ที่ไม่เห็นหน้าเนาะแล้วก็แบบว่าผ่านแค่น้ำหมึก
อ่า อ่า
แค่ลายมือแค่นั้นเองแล้วทิวก็ต้องแบบไปสืบหาว่าเออใครคือ..อองชองเต
Enchante
พอหาปุ๊บ กลายพอประกาศหาไปอะเนาะกลายเป็นว่า
อืม
ทิวต้องเจอกับหลายๆคนที่มาอ้างว่าเฮ้ย
อืม
Enchante แบบเยอะอะว่าเออ
อืม
Enchante เข้ามาหาทิวเยอะมากทิวก็ต้องหาแล้วว่าใครคือ..อองชองเตประมาณนั้น
อืม อืม
ก็เป็นปมของซีรีส์
ใช่
และอย่างเราสองคนถือว่าเป็นเรื่องแรกเป็นยังไงบ้างได้การแบบชิมลางละครซีรีส์
ใช่ครับ ตื่นเต้นเนาะ
อ๋อ ตื่นเต้นมากครับแล้วก็รู้สึกเป็นเกียรติที่แบบว่าผู้ใหญ่ให้โอกาสมากๆครับก็จะเอาความตื่นเต้นเนี่ยมาเป็นกำลังใจแล้วก็จะทำให้ดีที่สุดครับผม
ครับ
และอย่างก่อนที่จะมาถ่ายซีรีส์อย่างเงี้ยเรามีการไปฝึกซ้อมเวิร์กช็อปอะไรมากน้อยแค่ไหนคะสำหรับทั้งคู่
เอาจริงไวมากเลยเนาะ
ไวมาก
ไวไวมากไวมากครับ
เราเจอกันแค่2วันก่อนที่จะถ่าย
2 วันเองครับ
teaser ใช่แล้วตกใจมากเพราะบุ๊กกับฟอสเนี่ยเป็นเพื่อนกันตั้งแต่อนุบาลเปิดประตูเข้ามาอ้าว
ใช่ๆๆ ใช่ เออ
อ้าว
อ้าวเออ
เออ
เราเป็นเพื่อนกันมาก่อน
ตั้งแต่อนุบาล10 ปี
ใช่ตั้งแต่อนุบาล
เพราะ
ใช่ครับ
แล้วก็
ฉะนั้นตอนถ่ายเราก็จะแบบว่าชิลๆเลยไม่มีเขินไม่มีอะไรอย่างงี้เลยใช่ไหม
ใช่เป็นเรื่องโชคดีมากครับ
ใช่ๆใช่ครับแต่ว่าก็ยังตื่นเต้นเหมือนเดิมขนาดเล่นกับเพื่อนก็ตื่นเต้นอะไรอย่างงี้
ใช่ ใช่
แล้วบรรยากาศในกองเป็นยังไงบ้างตอนที่ถ่ายทำ
ใช่ โอ้ friendly เลยกันเองกันเองมากครับแบบผู้กำกับช่วยแบบพี่ๆช่วยกันเยอะมากอะไรอย่างงี้ใช่
friendly ใช่ทุกคน ใช่ฟุก บูมนิด
ใช่คือ
น่ารักทุกคนเป็นเพื่อนกันหมด
ทุกคนเหมือนแบบทุกคนแบบเขาแบบว่าเขาแบบเคยผ่านงานกันมาแล้วเขาก็ช่วยพวกผมกันเลยก็ <tsk> รู้สึกดีครับ
ใช่แล้วมันวัยเดียวกันด้วยอะครับ
ใช่ ใช่ครับเลยจูนกันไม่ยาก
เราคิดว่าซีรีส์เรื่อง Enchante มีจุดเด่นแบบที่แบบแฟนๆจะต้องแบบติดตามที่ตรงไหนความสนุกของเรื่องนี้
ผมว่าน่าจะเป็นความที่ช่วยกันลุ้นอะว่าใครคือ..อองชองเตตัวจริงอะแล้วก็แบบว่าเป็นความแบบ
อา
เหมือนโคนันอะ
อา
เออหานักสืบใช่ช่วยกันหาว่าเฮ้ย
นักสืบ อา
Enchante คือใคร
อืม
แบบว่า เข้ามาทำไมแล้วแบบคนที่ไม่ใช่เข้ามาทำไมเข้ามาทำร้ายใจทิวทำไมอะไรอย่างเงี้ย
อา อืม มีเหตุผลอะไรถึงต้องเข้ามา
เออ เออเออต้องเงียบๆไว้
อา อาใช่ประมาณนั้น
ต้องเงียบ ประมาณนั้น
สุดท้ายแล้วเดี๋ยวให้ขายของแฟนๆหน่อย Enchante
ขายของอ่ะฟอสขาย
ขายของเลย
อันนี้เขาเป็นพ่อค้า <laughs>
อ่า
ก็อยากจะฝากพี่ๆน้องๆทุกคนนะครับให้ดูซีรีส์ Enchante ของพวกผมด้วยก็พวกผมเนี่ยจะทำให้เต็มที่แล้วก็ให้ทุกคนนะครับมาลุ้นไปพร้อมกันว่าใครคือ..อองชองเตแล้วก็ลุ้นไปพร้อมกันว่า
อืม อืม
Enchante เนี่ยคือใครครับผม
อืม
อา